สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะ Weekly C three ถึงจะทำข่าว ไอ ที อยู่ตลอดทั้งปีเลยนะคะ แต่ว่าเป็นสีสันของตรุษจีนที่ไม่อัปเดตไม่ได้เลยค่ะ ปีนี้เราจะมาอัปเดตกันดูนะคะว่าที่เยาวราชนั้นนะคะเขามีขายกระดาษไหว้บรรพบุรุษเวอร์ชั่นที่เป็นอุปกรณ์ ไอ ที เวอร์ชันไหนบ้าง หลายคนถึงขนาดบอกว่าถ้าเกิดยี่ห้อไหนรุ่นไหนฮิต มักจะมีกระดาษไหว้บรรพบุรุษตามมาค่ะ เป็นสีสันตรุษจีนทุกปีเลยค่ะ ที่ของไหว้บรรพบุรุษจะมีกระดาษไหว้เป็น iPhone เป็น Samsung รุ่นใหม่ยอดฮิตในปีนี้ เพื่อเผาไปให้บรรพบุรุษ ตามความเชื่อว่าจะได้รับ วันนี้ทีม ซี ทรี สำรวจตลาดเยาวราชให้คุณผู้ชมชมค่ะ จริงๆมีทุกอย่างเลยค่ะ ตั้งแต่บ้านรถแบงค์ใบละ ห้าสิบ ล้าน เวอร์ชันกระดาษไหว้นี่แหละค่ะ แต่ที่ขายดีและเรียกรอยยิ้มลูกหลานที่มาจับจ่ายมากที่สุดก็คือกระดาษไหว้ไอทีแถมอุปกรณ์แต่ละรุ่นที่มาจัดแพ็คดูแล้วเพิ่งเปิดตัวกันทั้งนั้นเลยค่ะทั้ง iPhone iPad Galaxy Note ไปจนรถสปอร์ตตัวท็อป เล่นเอาลูกหลานสนุกสนานในการเลือกซื้อกระดาษไหว้กันทุกปี กระดาษเงินกระดาษทองทองแท่ง เลยกลายเป็นส่วนประกอบที่เห็นบ่อยทุกปีไม่มีเปลี่ยน เมื่อเทียบกับอุปกรณ์ไอทียุคใหม่ ทุกปีก็มีอัปเดตเทรนด์เพิ่มสินค้าใหม่ๆ ทำให้ตลาดกระดาษไหว้ไม่ต่างจากตลาดขายไอทีดัง ร้านเล็กร้านใหญ่กว่า สามสิบ ร้านค้า มีขายกระดาษไหว้ไอทีกันหมดเลยค่ะกระดาษไหว้ไฮเทคนี้สะท้อนถึงค่านิยมของคนไทยสนใจไอทีเป็นอย่างดี และเชื่อว่าจะยังคงเป็นสีสันตรุษจีนประจำทุกปีค่ะ สีสันส่วนหนึ่งสีว่าอย่าลืมไหว้ท่านด้วยจิตใจนะคะ ราคานั้นก็มีตั้งแต่ เจ็ดสิบ บาทไปจนถึงหลายร้อยบาทค่ะ ช่วงนี้ติดตามข่าวสั้น ซี ทรี กันค่ะ สมาคมคนตาบอดวอนผู้ทำเว็บไซต์หน้าใหม่ให้ออกแบบให้ผู้พิการทางสายตาสามารถใช้งานได้ด้วย ชัตดาวน์กรุงเทพหนุนยอดซื้อขายผ่านออนไลน์พุ่งสูงขึ้นเพื่อหลีกหนีการจราจรและความวุ่นวาย baidu ท้าชน Google เริ่มทำระบบค้นหาภาษาไทย คาดเปิดให้บริการเร็วๆนี้ บ่าวสาวจีนใจป้ำซื้อ iPhone สีทองแจกแขกร่วมงาน แปดสิบเอ็ด เครื่อง ให้เข้ากับธีมงานสีทองอันเป็นมงคล BBC ทดสอบรายงานไฮไลท์ข่าวเด่นประจำวันผ่านคลิปวิดีโอบน Instagram เจออะไรไฮเทค เจออะไรแปลกๆ อย่าลืมแชร์เข้ามาที่อีเมลของรายการกันบ้างนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ